ช้างไทย การจับช้างด้วยวิธีแทรกโพน ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 การจับช้างมี2วิธีเท่านั้นที่กฎหมายอนุญาตตามพระราชบัญญัติสำหรับการรักษาช้างป่าพุทธศักราช 2414 คือวิธีแทรกโพนกับวิธีจับช้างในพเนียด แต่มีช้างบางชนิดที่กำหนดไว้ว่า ผู้ใดจับได้ต้องตกเป็นสมบัติของแผ่นดิน เช่นช้างมงคล7ประการ และช้างสีประหลาดเป็นต้น ลักษณะการจับช้างที่นิยมมาแต่โบราณมีขั้นตอนและรายละเอียดที่น่าสนใจศึกษา วิธีแรกได้แก่แทรกโพนช้างหรือโพนช้าง เป็นวิธีการจับช้างในป่านิยมทำกันทางภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ด้วยการไล่คล้องช้างป่าในดงหรือในหุบเขา โดยใช้ช้างต่อ 4-8 เชือก มีหมอเฒ่าและควานช้างไปโพนช้างและใช้ช้างต่อ ก่อนที่จะเข้าป่า หมอเฒ่าหรือครูบาจะต้องทำพิธีบวงสรวงพระครูประกรรม โดยให้หมอเฒ่าและควานเข้ากรรมทุกคนจึงจะออกตามรอยโขลงช้างป่าได้ เมื่อถึงเวลาเย็นหยุดพักแรมที่พักนี้เรียกว่าชมรม จากนั้นครูบาจะเรียกเอาเชือกบาดจากช้างต่อทุกตัว มาตั้งเรียงเป็นแถวเดียวกัน ครูบาจะนอนตรงกลาง ควานทุกคนช่วยกันสุมไฟกองใหญ่ไว้ที่ปลายเท้า หมอนอนขวา จะนอนตรงแถวเชือกบาดด้านขวา มีกองไฟกองเล็กๆกองอยู่ หมอนอนซ้าย นอนปลายแถวเชือกบาดด้านซ้าย มีกองไฟกองเล็กๆกองอยู่เช่นกัน กองไฟนี้หมอคล้องอื่นๆเป็นผู้ก่อ เวลาจะเอาฟืนเข้าใส่ในกองไฟให้ยกมือขึ้นจบ และตั้งใจบูชาพระครูประกรรม อธิษฐานขอความคุ้มครองให้ปลอดภัย สำหรับหมอคล้องคนอื่นๆต้องไปนอนอยู่กับช้างต่อของตน